สำหรับแอดมินแล้วนะครับเป็นอะไรที่แบบว้าวเป็นอย่างมาก หัวเสาทีมชาติไทยไขว้กันกับหัวเสาของญี่ปุ่นนะครับแอดมินกำลังหมายถึงเพียวอัจฉราพรคงยศ หัวเสานักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ยืนไขว้กันกับโคกะ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น ทั้งคู่เล่นให้กับสโมสร NEC Red Rocket ถือว่าเป็นการร่วมมือร่วมแรงกันที่ลงตัวมาก แล้วก็ดุดันด้วย เธอหัวเสาตัวแม่อยู่ทีมเดียวกัน เรียกว่าเป็นทีมเต็งแชมป์เลยก็ว่าได้นะครับผม โดย NEC Red Rocket แข่งไปแล้ว 2 แมตช์นะครับ ชนะทั้ง 2 แมตช์เลย แมตช์แรกก็จะเป็นสาวเพียวอัจฉราพรคงยศได้ MVP นะครับ ในขณะที่แมตช์ที่ 2 โคกะมาดีมาก เกมรุกเกมรับแน่นเปรี๊ยะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพียวเลยในเรื่องของบอลแรกนะครับผม ยิ่งเห็นนักกีฬาไทยในลีกญี่ปุ่นเยอะแยะแบบนี้ยิ่งทำให้เราใจชื้นขึ้นมา เพราะว่าญี่ปุ่นเขาเป็นระบบมาก ขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวขั้นสุด ตีเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ รู้สึกอย่างไรบ้าง เป็นยังไงกันบ้างครับ มาดามเพียวไขว้กันกับมาดามโคกะ เฮ้ย ยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ